ฮัลโหล ว้าวนี่มันไดโนเสาร์ขึ้นหลังรถนี่วะ ว้าว ทุกคนสตาร์ทรถหน่อยเป็นไง นี่รถติดแล้ว เวทเวท พร้อมแล้วไปเลยเริ่มจากวัวตัวแม่นะครับ ไปเลย หลบทางกันหน่อยเอ้าหลบทางกันหน่อย แม่วัวมาแล้ว หลบหน่อยหลบหน่อยพระเอกมา เอ้า งานเข้าแล้วทุกคน ขาวัวหลุดอีกแล้ว สตาร์ทแล้วรถสตาร์ทแล้ว อ้าวต่อด้วย buffalo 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 ขยับมาตรงกลางหน่อยเป็นไง ช้าง buffalo สีดำ แม่มด ไอ้แม่มดมาแล้ว เฮ้ยแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว ว้าวโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย